สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องอีสานหาแนวกินค่ะ มื้อนี้อยู่บ้านค่ะบ่ได้ไปเข้าป่าหาเห็ดค่ะมื้อนี้อยู่บ้านพักผ่อน มื้อนี้อยู่บ้านสิมาเฮ็ดยำหมูยอกินค่ะ ก่อนเฮาสิเฮ็ดยำหมูยอเราต้องไปเลือกซื้อหมูยอก่อนค่ะพี่น้อง ไปซื้อร้านแซ่บๆเลยค่ะ อยากรู้ว่าร้านใดแซ่บตามมาเลยค่ะสิพาพี่น้องไปซื้อค่ะ ฮอดแล้วพี่น้องร้านหมูยอที่แซ่บที่สุดในหนองคายค่ะร้านใด ลาซาไส้กรอกค่ะ ไปเบิ่งข้างในแล้วค่ะ นี่ค่ะหมูยอร้านนี่แซ่บที่สุดในหนองคายแล้วค่ะ ฝากพี่น้องติดตามเด้อค่ะ มีทุกอย่างของฝากหลายอย่างค่ะ ถ้าพี่น้องจะมาหนองคายมาแวะเลยนะค่ะ กุนเชียงไส้กรอกหมูยอมีเบิดทุกอย่างค่ะ ค่ะ ขาหมูก็มีพี่น้องโอ้ยร้านนี้พี่ต้นน่าเป็นตาแซ่บค่ะ กินประจำค่ะ กินที่นี่มาสิบปีแล้วค่ะ กลับมาบ้านแล้วค่ะ ได้หมูยอมาแล้วค่ะ มาเบิ่งส่วนผสมเลยพี่น้อง หมูยอค่ะ พริกค่ะ กระเทียมค่ะ อันนี้น้ำปลาค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ หมูสับค่ะ สังทรายมะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ค่ะ บักนาวค่ะ น้ำซุปค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ก่อนสิเทศเฮามานำหมูยอมาหั่นก่อนค่ะ ขั้นแรกเฮามาหั่นหมูยอก่อนค่ะพี่น้อง ก่อนสิเฮ็ดค่ะ เอามาอยู่หมูยอออกมาหั่นก่อนค่ะ คัดเป็นชิ้นบางๆค่ะ ก่อนสินำไปเฮ็ดต้องนำหมูยอลงมาลวกน้ำร้อนก่อนค่ะพี่น้อง อ่า ตักขึ้นได้เลยค่ะ พอละค่ะบ่ลวกโดนค่ะ ลวกพอให้มันร้อนค่ะ นำพริกกับกระเทียมไปตำก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปหั่นหอมหัวใหญ่เลยค่ะพี่น้อง มะเขือเทศค่ะพี่น้อง จังใส่ค่ะ หั่นเป็นชิ้นยาวพอประมาณค่ะ น้ำตาลโรยเลยค่ะพี่น้อง น้ำซุปค่ะ น้ำปลาค่ะ พริกค่ะ พริกกระเทียมค่ะ ผงปรุงรสค่ะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ น้ำลงไปค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยหมูยอเลยค่ะ หมูยอเสร็จแล้วก็ใส่หมูเลยค่ะ หอมหัวใหญ่ค่ะ เขือเทศค่ะ เสร็จแล้วค่ะยำหมูยอค่ะพร้อมที่สิตักใส่จานได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะยำหมูยอค่ะยำหมูยอรสเด็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ค่ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งสองอีสานหาแนวกินได้เด้อค่ะคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดี